คลิปนี้จะนำมาเล่าสู่เพื่อนและพี่น้องกันนะครับ ช่วงวันที่ 15 ถึง 18 พฤษภาคม 2568 นะครับ ชาวบ้านของผมนะครับ ได้ประกาศให้หาฝ้ายมาสมทบกันที่วัดเนี่ยนะครับ เพื่อจะทำช้างฝ้ายหรือม้ายากันนะครับ เพื่อจะไปร่วมงานประเพณี งานสรงน้ำพระเจ้าทันใจวัดปงทุ่งล่าม ตำบลเสริมขวา อำเภอเสริมงาม จังหวัดลำปางนะครับ ใช้เวลาทำกันอยู่หลายวันนะครับ จนจะแล้วเสร็จนะ เพราะเป็นงานที่ประณีตนะครับ เป็นงานละเอียดนะครับ วิจิตรและคิดสร้างสรรค์เพื่อให้สวยงามนะครับ มีการใช้ฝ้ายมาปั้นเป็นรูปช้างรูปม้าที่มีขนาดใหญ่พอสมควรนะครับ เพื่อจะไปร่วมทำบุญนะครับ ทำช้างกับม้าวางบนกัณฑ์นะครับ แล้วก็หาสิ่งของเครื่องใช้ ข้าวต้มขนม จตุปัจจัยมาห้อยมาแขวนไว้นะครับ พอถึงวันที่ 19 พฤษภาคม 2568 นะครับ ตรงกับวันแรม 8 ค่ำเดือน 8 เหนือนะครับ ก็จะพากันหามช้างหรือม้าที่ทำขึ้นมานะ ใส่รถยนต์นะครับ พากันไปที่วัดปงทุ่งล่ามนะครับ ไปวางไว้จุดหน้าศาลาพระวิหารนะครับ และชาวบ้านก็จะเข้าไปกราบไหว้พระพุทธรูปและพระเจ้าทันใจนะครับ เพื่ออธิษฐานจิต ขอผลานิสงส์ให้อยู่เย็นเป็นสุข และขอฟ้าขอฝนตกเพื่อจะได้ทำนา